ไม่ลับกับอาจารย์โมเดล วันนี้นะคะเรามีผ้าสามสีแล้วใช่ไหมคะรู้ไหมคะว่าตำแหน่งการผูกผ้าสามสีที่พระศาลหลักเมืองส่งผลต่ออนาคตและชีวิตของคุณจำไว้นะคะจุดเดียวที่อาจารย์ไม่แนะนำให้ทุกคนผูกก็คือปลายยอดค่ะ ปลายยอดนั่นแปลว่าคุณประสบความสำเร็จในชีวิตหมดแล้วคุณไม่ต้องการอะไรในชีวิตคุณแล้วคุณต้องการเกษียณอยู่บ้านสวยๆแต่ถ้าวันนี้คุณยังอยากรวยคุณยังอยากจะได้งานอยากได้เงินและอยากได้ความมั่นคงแนะนำให้ผูกตรงบริเวณยอดกลางค่ะและไม่ต้องผูกข้างล่างนะเพราะถ้าเปรียบเทียบก็คือมันเป็นตำแหน่งปากตำแหน่งท้องและตำแหน่งที่โอเคแล้วดังนั้นเวลาผูกผ้าสามสีให้ผูกตำแหน่งกลางลำต้นและวนขวาเสมอ หันหน้าเข้าพระศาลหลักเมืองวนขวานะคะ วนขวาดึงออกมาแบบนี้ช่วงที่จังหวะที่คุณผูกให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนะ มาทางนี้ค่ะ ข้าพเจ้านางศักดิ์สิภาวสันต์ขอผูกผ้าสามสีเพื่อเป็นสิริมงคลของชีวิตหากพระศาลหลักเมืองเมตตาลูกขอให้ลูกได้งานได้เงินได้ความมั่นคงอำนาจเกียรติยศชื่อเสียงและเงินทองจงบังเกิดแก่ลูกในเมืองพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้ตราบสิ้นอายุขัยของลูกด้วยเทอญ เคล็ดไม่ลับกับอาจารย์โมเดลนะคะ